จะว่าจะขึ้นทางพ้นหรือว่าขึ้นทางพี่ได้หรอ มันจะคือคนหูจักกันแค่วันนี้ มาทำไมไม่อายบ้านนานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา มันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าสุขสกาวกลับบ้านทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าเดินหน้าเศร้าหมดอะไร นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องเจ้าฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันแต่น่าสงสารเสียนี้ก็อะไรอ๋อทำเป็นเศร้าที่เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาขนาดดีกว่าคนสวยถ้าคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีความใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า ป้านักดนตรีไหม เอาปะ มาทำไมไม่อายบ้านนานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา มันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่ายิ้มเกี่ยวขาดใครไปเมื่อเดือนเก้าจะสุขสักกาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าเดินหน้าเศร้าหมดอะไร นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันน่าสงสารที่นี่ก็อะไรอ๋อทำเป็นเศร้าที่เราเอาเงินเงินใครน้ำตามีเหลือใครก็รู้ บอกมีเงินบอกหูไปหาคุณนายดีกว่าคนสุดมือติด เรื่องอาจจะมี ที่นี้ไม่มีก็ มา คือ ถึงความติดปัจจัยสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า คุ้มได้หนึ่ง ขอบคุณครับ เพลงจบแล้วครับเพลงจบแล้ว
โอ้
กำลังอึ้งมัน
ฮัลโหล
โอ้ หลอกแน่แท้
มาดูลายมือ
เออเบิ่งลายมือ
เดี๋ยว เหยียดขามาเหยียดขา
ซ้ายซ้ายควายขวาใช้ซ้าย
ยื่นขามา
โอ้ โอ้ยอยากอายอยู่ตัวนี้ว่าไงกันดิ
ข้าวเหนียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอมมี่กระเทยเทียมนะครับหรือว่า
บักมีน้อย
บักมีน้อยนะครับ
ผู้ดำเนินรายการเกษตรสัญจรทาง KTV
KTV
แล้วก็รอบรั้วโรงเรียนทาง NBT NBT ก็ไฟใหม่บ้านเฮาก็น้ำท่วม
ครับ
โอ้ก็แต่ว่าไปจังเงินจังหนึ่งพี่คิง
ญาติกันเลยนะ
อ่ะหัวนั่งเองหัวขาถ่ายแต่ข้าวได้บ่คะเห็นงานค่ะ ถ้าว่านว่างอยู่ขึ้นเนี่ย อะไรครับ อันหนังซี่ยังกระดอกกระเดียดเดี๋ยวเนอะ
โอ้แม่ง
โอ้แม่ง
แมงโก้
พอดีแล้วที่เป็นผู้กินแม่งมันเบิดตัวนี้
นะครับวันนี้นะครับเป็นงาน
มหา
กฐิน
นะครับที่บ้าน
กุดว่างนะครับตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่มีมหากฐินทุกที่
ทุกที่
ทุกที่เลยก็ว่าได้
วันนี้ก็นู่นในเราไฟตะกี้เนี่ย
ครับ
ไฟส่องกระเทยไม่อยู่ไหน ท่าพระ งานงิ้ววันสุดท้ายนะครับไม่ต้องไปนะครับตอนนี้ ลุยกันแล้วนะครับทางท่าพระโทรมาบอกแล้วตะกี้นะครับตายสาม
ตายสาม
แม่ง